ทีมเทนนิสเฟดคัพไทยต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป หนึ่งต่อสอง คู่ พลาดท่าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดาย เทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงเฟดคัพ by บี เอ็ม พี ปาริบาส สองพันสิบหก โซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่มหนึ่ง ที่สนามทรูอารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันที่ สาม เริ่มที่ประเภทเดี่ยวมือสอง บุญยวีธรรมชัยวัฒน์มืออันดับ หกร้อยยี่สิบเก้า ของโลกในเสื้อสีขาวที่เสียเซตแรกไปก่อน และในเซตที่สองโดนนำอยู่ ห้าต่อสอง เกมส์ อาศัยความแข็งแกร่งพลิกกลับมาเอาชนะเอริโฮซุมิ มืออันดับ สองร้อยหก ของโลกจากญี่ปุ่นไปได้ สองต่อหนึ่ง เซต หกต่อสี่ ห้าต่อเจ็ด และ หกต่อสี่ ส่งผลให้ไทยนำ หนึ่งต่อศูนย์ คู่ คู่ต่อมาประเภทเดี่ยวมือหนึ่ง ลักษิกาคำขำมือหนึ่งของไทย และอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของโลกที่มีโอกาสปิดแมตช์พอยต์ในเซตที่สอง ขณะนำอยู่ ห้าต่อสอง เกมส์ แต่สุดท้ายทำไม่ได้แพ้ให้กับนาโอฮิบิโนะมืออันดับ ห้าสิบหก ของโลกจากญี่ปุ่นไปแบบพลิกความคาดหมาย หนึ่งต่อสอง เซต หกต่อศูนย์ ห้าต่อเจ็ด และ หนึ่งต่อหก ญี่ปุ่นตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง คู่ ต้องตัดสินในประเภทคู่ โดยทีมไทยส่งกมลวรรณบัวแย้มที่จับคู่กับเพียงทานผลิพืชยังคงต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวเช่นกัน แพ้ให้กับคู่ของชูโกะอาโอยามะกับเอริโฮซุมิจากญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสอง เซต ห้าต่อเจ็ด และ ศูนย์ต่อหก ทำให้สาย เอ อุซเบกิสถานกับอินเดียมีสถิติเท่ากันชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนไทยกับญี่ปุ่นมีสถิติเท่ากันคือชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ต้องตัดสินด้วยกฎ head to head ส่งผลให้ญี่ปุ่นที่ชนะไทย สองต่อหนึ่ง คู่มีสถิติดีกว่าผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ขณะที่ทีมไทยต้องไปเล่นเพลย์ออฟจากอันดับ สาม โดยจะพบกับจีนอันดับ สอง ของสาย บี ส่วนในวันพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งญี่ปุ่นในฐานะอันดับหนึ่งของสาย เอ จะพบกับไต้หวันอันดับหนึ่งของสาย บี เริ่มแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกา นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ ธรรมสารอ่อนเกิดแก้ว รายงาน